ยังรักหรือแค่หลงเหลือความทรงจำ เปิดไพ่ดูใจเขาตอนนี้ว่ายังมีคุณอยู่ตรงไหน ไพ่ Six of Cups ความทรงจำที่เขายังกลับไปซ้ำ แม้ตัวคุณจะไม่อยู่ตรงนั้นแล้ว เขาอาจไม่ได้แสดงออก แต่เขายังวนกลับไปที่ภาพคุณอยู่ในใจ บางคืน เสียงของคุณยังดังในความคิดเขา รูปถ่ายเก่า เพลงเดิม สถานที่เก่า ทุกอย่างยังพาเขากลับไป แต่คำถามคือ เขากลับไปเพื่ออะไร เพราะยังรักหรือเพราะไม่รู้จะรักใครได้เท่าคุณอีก ไพ่ Four of Swords เขาไม่ลืม แต่เลือกเงียบไว้ เขาอาจไม่ได้คุยกับคุณ อาจไม่ได้ตามคุณอีกแล้ว แต่ในใจของเขายังมีความรู้สึก เพียงแต่เขาซ่อนไว้ เงียบไว้ เหมือนการวางดาบไว้ข้างเตียง พร้อมจะหยิบแต่ไม่กล้าใช้ เขาหลบอยู่ในพื้นที่ที่ปลอดภัย แต่ความรู้สึกนั้นมันยังอยู่ King of Cup เขายังรักแต่รักแบบไม่พูด เขารู้สึกมากกว่าที่เขายอมรับ เขายังผูกพัน แต่เขาเก็บมันไว้เงียบๆ เหมือนราชาที่ไม่แสดงสีหน้า เขาไม่ชอบการปะทะ ไม่พูดตรงๆ แต่ในใจเขาอาจยังรัก รักแบบคนที่เคยให้ทั้งหมด และตอนนี้ขอแค่ได้รักอยู่ห่างๆ สรุปจากไพ่ทั้งสามใบ เขาอาจไม่ได้เดินกลับมา แต่ไม่ได้แปลว่าเขาลืมคุณ ความรักของเขาอาจไม่ได้จบ แต่มันถูกพับเก็บไว้ในกล่องความทรงจำที่เขายังแอบเปิดดูในวันที่คิดถึง